พี่น้องครับ ถ้ามากินแกงเห็ดปวกนำกันเด้อมื้อนี้ แม่บ้านครับ คุณเนื้อเพิ่นไปเก็บมาตั้งแต่นาครับ ไปเก็บมาตั้งแต่นา ได้หลายเติบอยู่ เพิ่นว่าข้อยไปพ้อเห็ดปวกพะนะ เจ้ามาเบิ่งพะนะ มาเบิ่งแล้วมันแม่นเห็ดปวกอีหลีล่ะพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นรู้จักเห็ดอยู่ <laughs> เพิ่นรู้จักเห็ดอยู่ อันนี้เป็นเห็ดปวกครับพี่น้อง เป็นเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนครับ ห่วย แสดงว่าเพิ่นไปเก็บขี้เก่าหม่องอาจารย์คมเก็บตัวนี้ <laughs> สุกแล้วพี่น้อง บัดทีนี้ เดี๋ยวมากินนำอาจารย์คม ผู้ใดสิมากินแกงเห็ดปวกนำกันครับ ขอกินก่อนหมู่ซะเถาะ ยังบ่ทันได้กินข้าวสวยอยู่ <laughs> ธรรมดามันสิแลงแล้วพี่น้อง มันเป็นคีย์บอร์ดน้อยครับพี่น้อง เว้าง่ายซะ คีย์บอร์ดเด็กน้อยเล่น เอามาไว้ถ้าฝึกให้เด็กน้อยมันเล่นครับ ผู้มันมักเล่นดนตรี ผู้ใหญ่กะฝึกให้ได้คือกันครับ คันผู้มักก็เลยมาหาอาจารย์คมนะครับ เดี๋ยวสิฝึกเล่นสอนให้นะครับ ผู้ใดมักดนตรีดอกหวา <laughs> หันว่าไปแล้วครับ อาจารย์คมบ่ได้เล่นดนตรีมาเกือบ 20 กว่าปีแล้วพี่น้องครับ สมัยเล่นกะราคาแพงครับ เป็นอิเล็กโทนนะครับ ราคาหลายหมื่น แต่นี่ราคาประมาณ 2-3 พันพี่น้องครับ จังหวะในตัวบ่มีจังหวะแน่นๆ คือตัวใหญ่ครับ ใส่จังหวะในตัว แต่ว่าอันก็พอเล่นเป็นเพลงได้อยู่ เล่นท่าคุณเนื้อเพิ่นผัดคะน้าให้ครับ มันพอเป็นเพลงพี่น้อง นามเจ้าระบือนี่นะหรือคือดาวบ้านนา นับเป็นวาสนา ดลจิตพาให้มาเจอเจอ งามดังนางฟ้าแข่งดาราแพ้พ่ายอายเธอ หนุ่มหรือแก่พอแลต้องเพ้อ ครวญว่าเธอน่ายวนน่าดู 15 ยกยกเปรียบดังนกน้อยเริ่มหัดบิน ระวังลมเล่ลิ้น <laughs> มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน บัดนี้แล้วแล้วครับ มาพี่น้อง มาที่นี่ มากินข้าวนำกันครับ แล้วแล้วครับ แม่บ้านเพิ่นผัดคะน้าครับ ผัดคะน้า ส่วนนี้ก็เป็นแกงเห็ดปวกครับ จักเสียงหยังมันเสียงหยังพี่น้อง ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกำลังอ่านรายนามผู้ร่วมทำบุญกฐินครับ ทางหนึ่งอีกก็เป็นเสียงเขาเจ้าลงเลือกตั้งนายก อบต. ครับ กำลังหาเสียงอยู่ ทางนี้ก็เป็นเสียงอาจารย์คมมาที่นี่ <laughs> เอา เราเสียงไปครับ ผัดคะน้าครับ คะน้าเจ้าของปลูก กินผักบำรุงสายตาพี่น้อง เพิ่นเก็บเฮียนละ 200 บาทครับ แต่บ่ได้อยากออกหลายก็น่าจะได้ อันนี้น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก เห็นบ่พี่น้อง น้ำปลาแดก
คุณแม่อารมณ์คนดี ครอบครัว 200 บาท คุณบุญหลาย รัตนทิพย์ ครอบครัว 200 บาท คุณแม่วิจิตร ภูวงศ์ ครอบครัว 200 บาท
เพิ่นไปงานศพครับ
คุณพ่อสมัย โพธิผล
คุณเนื้อ
200 บาท คุณพ่อนิยม
ย้ายบ้านใกล้ๆ กันหลังบ้านนะครับ ไปเสีย เสียตั้งแต่มื้อก่อนพุ้นละวะ
300 บาท คุณแม่อรพิน ข้าวตา ครอบครัว 300 บาท คุณแสงรุ่ง เพิ่มสอน ครอบครัว 200 บาท คุณแม่วันเพ็ญ นารินทร์ ครอบครัว 200 บาท คุณแม่เพียรนะครับ คุณแม่เพียร มหาโยคี ครอบครัว 200 บาทนะครับ คุณพ่อประกาศ ดีโลก ครอบครัว 200 บาทนะครับ นี่ก็คือรายงานนะครับ
แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ มันบ่ได้กินโดนหลายมื้อเด้ หลายแปดเดือนแล้ว
ลูกหลานก็ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดอีกเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันใกล้มื้อแล้ว ให้มาออกที่บ้าน ที่บ้าน บ้านผู้น้อยหรือคณะกรรมการนะครับ
กินของกันพี่น้อง มากินของกัน
นะครับ มื้อวันที่ 31 นะครับ เฮาเป็นมื้อรวมนะครับ มาออกมาบุญในครั้งนี้นะครับ ลูกหลานได้รับมือเรานะครับ ครับ
ผักคะน้าแปลงนั่นแหละพี่น้อง สิถอนออกมาแล้วครับ สิลง สิถ่าลงกับผักกาดเขียวปีไหม
จำนวนอาจตกหล่นนะครับ จำนวนเงินอาจตกหล่น ลูกหลานก็ขอให้ในที่นี้นะครับ สำหรับผู้ติดตามก็ขอยุติการแจ้งไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เห็ดปวกมันละหวานพี่น้อง หวานดี มันหวานแบบขนมเด้ เคยกินอยู่ดอก อย่ามาบอกถึงเห็ดปวกก็ซื่อสิว่าติเนาะ เนาะ ผู้ลางคนก็ได้ บ่หยังดอกพี่น้อง อยากกินนำกัน <laughs> พี่น้องครับ เสียไว้ส่ำนี้เด้อว่าที่เนี่ย แต่ว่าอาจารย์คมกินต่ออยู่ครับ เสียไว้ส่ำนี้ เพราะว่ามันสิยาวครับ ตัดต่อยาก ลงยาก <laughs> ถือว่าเป็นข้าวแลงครับ ผัดบักพริกให้เฮากินบ่ ผัดคะน้านี่ พริก บ่ได้ผัดใส่หมู บ่ได้ผัดใส่หยังครับพี่น้อง ผัดคะน้าล้วนๆ ครับ ผัดใส่ตั้งแต่เต้าหู้บ่ ไปกินหมาครับพี่น้อง เดี๋ยวกินต่อเลย บ๊ายบาย